แวะสารลอยตัวพี่น้องมามาจากเอ่อนั่นไงน้องข้าวหอมวิ่งมาแล้วโอ้ยได้น้ำมาแล้วน้ำเขียวมาแล้ว กี่บาทคะห้าสิบบาท <laughs> โอ้ยมันก็แพงโพดละแก้วละจักบาท
ที่ห้าสิบบาท
โอ้ยให้เงินไปยี่สิบบาทจะไม่มาห้าสิบบาทจังได๋เว้าไปทั่วทีป
พ่อปาพ่อปาเอาเงินให้เพิ่มก็เลยครบ
เขาเขาขายยี่สิบห้าเหรอ
ไม่เขาขายเออยี่ห้า
ขาดห้าบาทเออเดี๋ยวเขาไปให้พ่อปลาอีกห้าบาททั้งนั้นน่ะ
จิบใครไม่
ทำไมมันขิวจังเลยน้ำอะไรเนี่ย
รสแอปน้ำแอปเปิ้ล
โอ้ยขิวกว่าสันเบิ่งเนี่ย
แอปเปิ้ลเขียว
แอปเปิลเขียวยังขิวกว่าดอกกระเดียยี่สิบห้าบาทพะนะพี่น้องเบิ่งรั่วโรงพยาบาลโอ้ยขายโหดเพิดจาน้ำซ้ำนี่นะ
จีบไข่
ยี่สิบบาทขายได้น้ำปั่นได้หลายกว่านี้อีกมาซิม
ไปเล่นกับพี่เกด
เอาไปเอาไปเลย
จะไปเล่นกับพี่เกดเอาน้ำไปด้วย
อืมอืมอืม
งั้นไม่กินไม่ได้หรอก
อิ่มแล้วเดินไปเลยข้างหน้าเพิ่นก็มาเต้นแอโรบิกพาพี่น้องมาเบิ่งสถานที่สวยๆเมื่อกี้ก็นั่งไลฟ์สดอยู่นี่ล่ะบัดที่นี่อันแบตมันอ่อนมาหาสิปิดแบตลงแล้วจังค่อยเห็นทุกท่านเข้ามาอีกสามท่านเป็นเจ็ดท่านแนวนอนมันบ่ส่งดวงตาบ่ส่งคือแนวตั้งหอมก็เลยลงมาหาปิดแล้วจังเห็นเพิ่นสวัสดีเข้ามาขออภัยหลายๆเนาะสำหรับท่านใดที่มารับชมย้อนหลังให้ก็ขอบคุณมากมายเนาะก็บ่อยากให้พี่น้องเฝ้าโดนเกินไปนะคะถ้ายี่สิบนาทีแล้วดวงตาแนวนอนไม่ส่งไม่ถึงห้ายายหอมจะลงเป็นคนแบบนี้นะคะถ้าน้อยเกินไปจะไม่อยู่นะคะไม่อยากให้ทุกท่านลำบากในการเฝ้านะคะถ้าอยู่ที่สี่คนจะไม่อยู่เกินยี่สิบนาทีดวงตาไม่กระพริบเลยพอนาทีที่ยี่สิบสิบปุ๊บปิดปั๊บลงพี่น้องโดดเข้ามาเจ็ดดวงตาโอ้ยเสียดายอยู่แต่ก็ขออภัยเพราะว่ายายหอมส่วนหนึ่งก็คือแบตเตอรี่มันอ่อนส่วนหนึ่งก็คือเอ่อไม่ไม่อยากให้พี่น้องเฝ้านานเกินไปยี่สิบนาทีก็เพียงพอแล้วเนาะในความคิดเรานะคะแต่ทุกท่านก็เข้ามาใหม่ด้วยแล้วก็ทุกท่านที่มารับหลังย้อนหลังด้วยเนาะนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะอันนี้ผู้เฒ่าเพิ่นมาเริ่มกวาดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเพิ่นสิแต่งแถวแอโรบิกเต้นแอโรบิกนะคะอีกสักพักหนึ่งเนาะแดดอ่อนๆสิไปย่างรอบสระเนาะย่างไปเรื่อยๆตอนนี้ก็คือกินน้ำกินหยังเลยจุกท้องอยู่ <laughs> ร้านถือน้ำมาซอยมาให้กินน้ำแก้วนึงกินไปสี่ห้าจุบเมื่อกี้นี่ปล่อยแล้วเอาไปกินแล้วยี่สิบห้าบาทพอดีบ้านเจ้าของขายอยู่หันผู้นึงเพิ่นเลยยืนห้าบาทให้น้องก็หอมอีกจริงๆมันยี่สิบห้าบาทแต่ว่าเขาถือไปยี่สิบบาทเนาะความจริงเขาว่าเขาจะไปซื้อซาลาเปาแต่ยายก็เลยลองไปว่าซื้อน้ำมากินหน่อยนะลูกเลยลืมลืมไปว่าขายยี่สิบห้าบาทอืม ก็ขายอยู่รั้วโรงพยาบาลน่าจะขายแพงไปหน่อยหนึ่ง น้ำส้มอยู่ที่บ้านก็มีตั้งเป็นแพ็คสองแพ็คเนาะ <laughs> ไม่ได้เอามาด้วย รีบเนาะรีบออกมาถ่ายบัตรกัน ใส่ปอกบัตรให้นำโอ้ยเป็นตาหักขึ้นอย่างนี้พี่น้องอ่ะเนาะอายุเจ็ดขวบไหม เนาะ <laughs> เนี่ยดูดูบัตรประชาชนน้องข้าวหอมเนี่ย เจ็ดขวบเนาะพี่น้องนี่ผู้เฒ่าเพิ่นกวาดบาทล้นทนทนอยู่กวาดเดินไปจะเต้นเพิ่น ไหนล่ะ น้อยๆนะเจ็ดขวบนะมีบัตรประชาชนนำเขาล่ะ ใส่ล่ะ ใส่ล่ะบัตรผู้น้อยๆว่าซั่น เดี๋ยวนี้เด็กเจ็ดขวบเขาก็ให้มีบัตรประชาชนเนาะ ทุกวันนี้เขาพัฒนาเนาะพี่น้องเนาะ ใช่ล่ะ หาบัตรประชาชนน้องข้าวหอมมาให้เบิ่งว่าเจ็ดขวบไปถ่ายบัตรได้โอ้ยจักอยู่ไสบุ อืม ไหนดูสิ อยู่ในเอ่อซิปซิปไหนมันมีหลายซิปเนาะ <laughs> เจอละเจอละ เบิ่งเนี่ยน้อยๆไหมพี่น้องเบิ่ง น้อยๆก็เป็นบัตรประชาชนนำเขาได้แล้วเบิ่ง แวบๆๆน้อยๆส่ำนี้ เบิ่งแหน่ผู้น้อยๆหนึ่งนี่ เป็นบัตรประชาชนเฉยเลย แต่มันมันเป็นแบบ ไม่ค่อยชัดเนาะ เขาถ่ายยังไงล่ะมันถึงไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ อ๋ออันนี้ชัดอยู่เนาะเมื่อกี้มันเมื่อกี้มันอยู่ในทางนี้ เนี่ยน้อยๆนี่มีบัตรนำเขาล่ะ สูงเท่าไหร่เนี่ยร้อยสิบ ร้อยสิบร้อยสิบเอ็ดนี่แหละ <laughs> เจ็ดขวบแล้วเด้พี่น้องเนี่ยน้อยๆนี่มีบัตรประชาชนเขาล่ะ เพิ่งจะถ่ายบัตรมาเมื่อกี้นี่เนาะ บ่ายสามพอดีแล้วพอดีว่าไปรอ คุณตาคุณตาลืมเอาบัตรประชาชนมาเจ้าบ้านนำมาเซ็นเนาะออกไปเอาอยู่นาอีก <laughs> เราก็ต้องออกไปเอาอยู่นาแต่ว่าก็เรียบร้อยแล้วแต่ว่าครั้งต่อไปคงจะได้ทำโดยไม่ต้องเอาเจ้าบ้านมารับรองเนาะทุกครั้งที่เอาเด็กไปถ่ายเนาะ เราต้องเอาเจ้าบ้านไปรับรองนะคะ ผู้เฒ่าเพิ่นเริ่มมาแล้วพี่น้องเพิ่นนุ่งเสื้อสีส้มๆมาละ เพิ่นสิเต้นเด้บาดนี้จันทร์ถึงศุกร์เสาร์อาทิตย์เขาไม่เต้น ก็จะเป็นเต้นลีลาศของเต้นของเอ่อเพลงของคนมีอายุแต่ว่า จะเต้นเอ่อแบบดนตรีที่ไม่ไม่เอ่อไม่เร็วเท่าไหร่เนาะ จะเป็นลักษณะของลีลาศของอย่างแบบ จังหวะพอดีพอดี